การที่เราฟังธรรมเนี่ยก็สามารถทำเป็นสมาธิได้ การทำสมาธิในการฟังธรรมนั้นก็คือการถือเอาธรรมะที่ฟังอยู่เป็นที่ตั้งของใจที่ประกอบไปด้วยวิตกก็คือการยกจิตให้ตั้งอยู่ในธรรมะที่กำลังฟังอยู่และมีวิจารคือการประคองจิตให้ตั้งอยู่ในธรรมะที่ได้ยินได้ฟังคำว่าวิตกก็คือความตรึกนึกคิดส่วนวิจารคือความตรองคือการพินิจพิจารณาใคร่ครวญซึ่งวิตกคือความตรึกหรือความนึกคิดนี้ก็หมายถึงการนำจิตหรือน้อมจิตให้ตั้งอยู่ในอารมณ์ของสมาธิหรือปัญญาส่วนความตรองหรือวิจารก็ให้ประคองจิตให้ตั้งอยู่ในอารมณ์ของสมาธิหรือปัญญาหรือการนำจิตให้มาตั้งไว้ในอารมณ์ของสมาธิอย่างเช่นในขณะนี้ด้วยการฟังธรรมการประคองจิตให้ตั้งอยู่ในอารมณ์ของสมาธิก็คือการทำสมาธิในการฟังนั่นเองเป็นการตั้งจิตให้ตรึกให้ตรองอยู่ในธรรมะที่ฟังไปตามถ้อยคำของธรรมะที่ผู้แสดงธรรมแสดงอยู่ซึ่งจะเป็นเหตุให้ได้ฟังธรรมะและได้ยินธรรมะที่แสดงทุกถ้อยคำโดยที่ไม่ตกหล่นแต่ถ้าใจไม่ฟังธรรมะด้วยในขณะนี้ถึงแม้ว่าจะมีเสียงมากระทบหูก็จะไม่ได้ยินไม่ได้ฟังเปรียบเสมือนกับหูดับหรือประสาทดับดังนั้นเวลาฟังธรรมะจะต้องตั้งใจฟังคือใจจะต้องฟังด้วยหูหรือโสตประสาทจึงจะไม่ดับและก็จะได้ยินเสียงชัดเจนคือในขณะฟังธรรมเนี่ยจะมีหูมีเสียงและก็มีใจที่ตั้งที่จะฟังหรือวิญญาณนั่นเองหรือจิตนั่นเองเพราะฉะนั้นในการฟังธรรมะใจเนี่ยจึงมีความสำคัญมากคือใจเนี่ยจะต้องฟังไปพร้อมกับหูหรือโสตประสาทด้วยจึงจะได้ยินธรรมะทุกถ้อยคำที่ผู้แสดงธรรมกำลังแสดงอยู่การตั้งใจฟังธรรมะแบบนี้แหละเรียกว่าวิตกความตรึกแล้วก็ประคองให้ใจเนี่ยตั้งใจที่จะฟังอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ใจเนี่ยแวบออกไปสู่อารมณ์ภายนอกอาการแบบเนี้ยเรียกว่าวิจารความตรองหรือความใคร่ครวญเพราะฉะนั้นในเวลาฟังธรรมะจึงมีวิตกความตรึกนึกคิดและมีวิจารความไตร่ตรองความใคร่ครวญคู่กันไปอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าไม่มีวิตกคือความตรึกนึกคิดไม่มีวิจารคือความตรองคู่กันแบบนี้ก็จะทำให้ฟังธรรมะไม่ได้นานแต่ถ้ามีวิตกมีวิจารคู่กันก็จะทำให้ตั้งใจฟังธรรมะอยู่ได้นานถ้ามีแต่วิตกคือความตรึกนึกคิดอย่างเดียวโดยไม่มีวิจารคือความตรองความใคร่ครวญคู่กันไป การฟังธรรมนั้นก็จะฟังได้แวบหนึ่งแต่ถ้ามีทั้งวิตกมีทั้งความตรึกมีทั้งวิจารณ์ความตรองคู่กันไปใจเนี่ยจะตั้งอยู่และตั้งใจที่จะฟังธรรมะได้นานด้วยทำให้การฟังธรรมเนี่ยรู้เรื่องหรือฟังธรรมะเนี่ยเข้าใจได้ตลอดซึ่งความเข้าใจในธรรมะที่ฟังอยู่นั่นคือตัวปัญญาที่เกิดขึ้นจากการมีจิตตั้งมั่นจากการทำสมาธิคือเกิดจากการที่ทำสมาธิในการตั้งใจฟังธรรมะจึงทำให้ได้ปัญญาในธรรมที่บังเกิดขึ้นมาคือสามารถทำให้ฟังธรรมะรู้เรื่องเข้าใจตัวนี้แหละคือตัวปัญญาที่คู่กันกับสมาธิในตอนที่ตั้งใจฟังธรรมะฉะนั้นสมาธิและปัญญานี้จึงต้องอยู่คู่กันตลอดเพราะว่าอาศัยศีลที่เป็นพื้นฐานที่เกิดจากการสำรวมกายสำรวมวาจาและสำรวมใจในตอนกำลังตั้งใจฟังธรรมะคือจะต้องเงี่ยโสตหรือเงี่ยหูที่จะฟังธรรมการเงี่ยหูหรือเงี่ยใจนี้เองจึงทำให้มีการสำรวมเกิดขึ้นช่วงนี้ก็เลยเป็นตัวศีลขึ้นมาด้วยทำให้กายวาจาใจเนี่ยสงบขึ้นคือมีศีลในขณะที่ตั้งใจฟังธรรมะเหมือนกับทุกท่านที่เข้ามาฟังธรรมะในตอนนี้ก็อยู่ในอาการที่สำรวมคือสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจตัวนี้แหละคือตัวศีลที่ทำให้จิตใจเนี่ยตั้งมั่นเป็นสมาธิเกิดปัญญาจึงทำให้เข้าใจในธรรมะที่กำลังฟังอยู่ได้ตัววิตกความคิดความตรึกและวิจารณ์ความตรองความใคร่ครวญเนี้ยเป็นเสมือนตัววาจาของใจฉะนั้นต้องสำรวมอยู่ในธรรมะที่ฟังคือสำรวมใจเพื่อที่จะตั้งใจฟังธรรมะวิตกความตรึกวิจารณ์ความตรองในธรรมะจึงเกิดขึ้นได้วิตกความตรึกและวิจารณ์ความตรองนี้พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นวจีสังขารคือการปรุงแต่งทางวาจาเพราะเวลาที่คนเราเนี่ยจะพูดออกมาทางปากก็จะต้องคิดก่อนคือใจเนี่ยจะต้องพูดก่อนเป็นวิตกความตรึกวิจารณ์ความตรองแล้วจึงเปล่งเสียงหรือเปล่งวาจาออกมาเพราะฉะนั้นวิตกความตรึกวิจารณ์ความตรองนี้จึงเป็นเสมือนวาจาของใจหรือเป็นภาษาใจส่วนวาจาที่พูดออกมาหรือที่กำลังพูดธรรมะอยู่นี้เป็นภาษาของกายดังนั้นเมื่อมีความสำรวมกายสำรวมวาจาและสำรวมใจแบบนี้ก็จะเป็นการพร้อมที่จะฟังธรรมะและร่างกายที่พร้อมที่จะฟังธรรมะตัวนี้แหละคือตัวศีลเพราะมีการสำรวมทั้งกายทั้งวาจาและใจจึงทำให้ใจเนี่ยตั้งมั่นได้สมาธิและได้ปัญญาโดยลำดับดังนั้นการฟังธรรมก็ใช้กายใช้วาจาและใจในการปฏิบัติธรรมไปพร้อมกับการฟังธรรมะด้วยในขณะนี้แบบนี้จะเป็นวิตกความตรึกวิจารณ์ความตรองไปในทางที่เป็นกุศล